คุณแนทอะไรซันช่วยหรือเปล่าคะ
เออคือว่าฉันทำต่างหูหล่นอ่ะเธอช่วยหาให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิคะ เจอแล้ว นี่ค่ะคุณแนท
อุ๊ย ขอบคุณมากเลยนะ ฉันนึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้วอ่ะต่างหูคู่นี้น่ะเป็นคู่โปรดของฉันเลยนะ ยังไงก็ ขอบใจเธอมากเลยนะ งั้น ทำงานต่อเถอะฉันไม่รบกวนละ
ค่ะ
ฉันไปแล้วนะ ที่รักคะงานของคุณเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่เสร็จเลยครับ ต้องแก้อีกตั้งเยอะเลยอะ
เออเหรอคะงั้นแบบนี้คุณก็ต้องทำงานต่อยาวๆเลยสิคะ
ใช่ครับ เอ่อ ที่รัก ผมขอโทษนะครับที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลยอะ แล้วอีกอย่างไม่ได้พาคุณไปเที่ยวไหนเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่คุณทำงานหนักเนี่ย ก็เพื่ออนาคตของเราสองคนเอองั้นดิฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเพิ่งเลิกงานมารู้สึกเหนียวตัวมากเลยอะ
โอเคครับ
ไปก่อนนะคะ
ครับ
อยู่นี่นี่เองฉันตามหาเธอตั้งนาน
คุณแนท คุณแนทคุณแนท คุณแนทมากอดซันทำไมคะเนี่ย ซันตัวเหม็นเดี๋ยวกิ๊บก็ไปติดเสื้อคุณแนทหรอก
ฉันไม่รังเกียจเธอหรอกนะ ฉันว่าคอเธอดูโล่งๆอ่ะน่าจะใส่เครื่องประดับสักชิ้นนะ
คุณแนทจะทำอะไรคะเนี่ย
ฉันก็จะใส่สร้อยให้เธอไงมา อืม ดูสิ สวยมากเลยอะ ฉันขอถามเธอหน่อยสิเคยมีใครให้ของเธอแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
อืมแบบนี้ ฉันก็เป็นคนที่ให้เธอคนแรกเลยนะสิ
เฮ้ยคุณแนท
เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ย ชอบแล้วก็หลงใหลเธอมากแค่ไหนอะ
คุณแนทคะฉันว่าฉันขอตัวไปทำงานก่อนค่ะคุณแนท
เดี๋ยวก่อนสิซัน เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยชอบแล้วก็ หลงใหลเธอมากแค่ไหนอะ ยอมเป็นของฉันเถอะนะแล้วฉันเนี่ยจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ
เฮ้ยอย่านะคะคุณแนทคุณแนท คุณแนทอย่านะคะ
ฉันไม่ต้องกลัวหรอกนะ เจมไม่มีวัน รู้เรื่องของเราหรอก
คุณเจมส์
ซันรีบไปซ่อนตัวก่อนที่เหลือฉันจัดการเองไปไปค่ะ
ที่รัก คุณอยู่ในห้องหรือเปล่า เอาที่รัก ทำไมเมื่อกี้ผมเรียกคุณไม่ตอบผมอ่ะ
เออคือฉันเผลอหลับไปอะค่ะแล้วก็เพิ่งตื่น
นั่นแหละครับเอ่อที่รักผมรู้สึกว่าพลังงานผมหมดอ่ะผมขอเติมพลังหน่อยสิทำงานหนักเกินน่ะ
อย่าเลยดีกว่าค่ะฉันรู้สึกว่าคุณตัวเหม็นมากเลยอะ
จริงด้วยอ่ะ อ่าที่รัก แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเซอร์ไพรส์คุณต่างหาก
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะ
ก็เนี่ยครับแทนคำขอโทษที่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอ่ะ
อุ๊ย คุณให้ฉันจริงๆเหรอคะ สวยมากเลยอ่ะฉันชอบมากเลยนะคะ
คุณชอบก็ดีแล้วครับเอองั้นผมไปทำมันต่อแล้วนะครับ
ค่ะ ซันซันออกมาได้แล้ว
คุณแนทซันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ซัน เมื่อกี้ฉันมีความสุขมากเลยนะ ฉันมีอะไรจะให้เธอด้วย ดูสิ เธอใส่แล้วเนี่ยสวยมากเลยอะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
ซัน
ค่ะคุณเจมส์
ผมหิวน้ำอ่ะเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ น้ำได้แล้วค่ะคุณเจมส์
ขอบคุณ ซัน นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสวยดีนะ ไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
เออคือ ฉันไปซื้อมาจากห้างอะค่ะ
งานเหรอ สร้อยของเธอก็ด้วยนะ เหมือนของแนทเลยอะ
เออ สร้อยเส้นนี้ฉันก็ เพิ่งซื้อมาเหมือนกันค่ะ
งานเหรอ แต่ผมจำได้ว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันแพงมากเลยนะ ซันไปเอาเงินมาจากไหนไปซื้อเหรอ
เออคือว่า ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว ผมขอดูนาฬิกาเรือนนี้ใกล้ๆหน่อย เฮ้ย นาฬิกาเรือนนี้นี่มันเป็นของที่ผมซื้อให้แนทนี่ ซัน นี่ซันไปขโมยมาใช่ปะอธิบายมานะไม่งั้นอ่ะผมโทษแจ้งความแน่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณเจมส์คือฉันบอกก็ได้ค่ะ นาฬิกากับสร้อยเส้นนี้ คุณนายเป็นคนให้มาค่ะ คุณนายเขาบอกว่าเขาชอบฉันแล้วเขาก็พยายามบังคับให้ฉันมีอะไรด้วยค่ะ
ไม่อะไม่จริงเธอโกหก
ฉันพูดเรื่องจริงนะคะคุณเจมส์ฉันไม่คิดจะเป็นขโมยเลยนะคะ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก แต่เดี๋ยวเนี่ย ฉันจะลองพิสูจน์ดูว่าจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริง ฉันจะไม่ผิดเธอ ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะคุณเจมส์ขอบคุณนะคะ
ซันฉันกลับมาแล้วรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ
โอ๊ยคุณแนท คุณแนทอย่าทำแบบนี้เลยนะคะฉันกลัวว่าคุณเจมส์จะมาเห็นแล้วฉันจะโดนไล่ออกอะค่ะ
กลัวทำไมไอ้เจวันวันเอาแต่ทำงานไม่สนใจโลกภายนอกอะไรอยู่แล้วอะ
แต่ที่คุณเจมส์เขาทำไปเป็นเพราะเขารักคุณแนทนะคะ
แต่ฉันไม่ได้รักมันไอ้เจมนะโง่จะตายคนไม่มีน้ำยาแบบมันอะ ฉันยังไม่อยากอยู่ใกล้เลยขยะแขยงอี สิ
งานเหรอ ถ้างั้น มึงก็ออกไปซะ
เออเออคุณเออ
งูปาก กูรู้ความจริงหมดแล้ว ในเมื่อมันรังเกียจกูไม่รักกูงั้นมันก็ออกไป
ฉันขอโทษนะฉันขอโทษอะซันซันช่วยฉันด้วยนะซัน
ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกออกไปดูวะออกไป โอ้ย